สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยมาถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้น้ำนะคะ ลงไปเยอะมากแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เห็นรอยที่น้ำขึ้นไหมคะ ต้นไม้จะตายหมดเลยนะคะ ตรงนู้นเนาะ ฝั่งนี้นะคะ ที่พี่อ้อยใส่ยาเนาะ พี่อ้อยใจร้อนไปนิดนึงนะคะ ไม่ได้รอเลยเนาะ ไม่ได้คิดว่าน้ำจะขึ้นขนาดนี้นะคะ พี่อ้อยลงยาไว้เขาก็จะตายอยู่แล้ว <laughs> เจอน้ำอีกนะคะ ปรากฏว่าเรียบร้อย อันนี้พี่อ้อยถ่ายให้ดูจนคุ้มน้ำนะคะ ตรงที่บ้านพี่อ้อยนะคะ จะเห็นว่าตอนนั้นที่พี่อ้อยถ่ายให้ดูนะ ตรงผ้าใบสีน้ำเงินนะคะ เห็นไหมชายนั้นนะ ก็จะปริ่มน้ำเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโค้งนะคะ เพราะว่าน้ำจริงๆจะไปตรงนู้นนะคะ มองผ่านต้นมะละกอนะคะ พี่อ้อยจะซูมให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ผ่านต้นมะละกอไป เห็นไหมคะ ระหว่างกลางต้นขนุนกับต้นมะละกอเห็นไหมคะ จะเห็นน้ำเนาะ ก็จะเป็นโค้งนะคะ จากหลังบ้านพี่อ้อยไปนะคะ ก็คือทางด้านนู้นนะคะ เขาจะมีต้นกฐินต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะคะ เขาอ่าคู่กันอยู่นะคะ ก็ล้มไปหนึ่งนะคะ น้ำแรงมากนะคะ ในช่วงนั้นเนาะ ก็เซาะรากนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยพาไปดูดีกว่าเนาะ เห็นไหมคะ เห็นรากไหม ก็จะเป็นสองต้นคู่กันนะคะ ต้นกฐิน เป็นกฐินณรงค์เห็นไหมคะ ตรงนั้นจะขาวเลยเนาะ เพราะว่าเขาล้มไปหนึ่งต้นนะคะ คือคลิปนี้นะคะ พี่อ้อยถ่าย อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อ้อยจะเตรียมตัวนะคะ กลับกรุงเทพหรือกลับบ้านที่สมุทรสาครนะคะ ก็ถ่ายคลิปนี้ก่อน เพราะว่ากลับไปก็พี่อ้อยก็ไปพบคุณหมอนะคะ ตามนัดนะคะ ก็เลื่อนจากคุณหมอสองท่านนะคะ มาอยู่วันเดียวกันนะคะ จากเดือนที่แล้วเนาะ นัดมาพร้อมกันเดือน เดือนนี้ เอ้ย เดือน เออ ใช่ค่ะ เดือนนี้ เดือนนี้นะคะ วันที่หกเนาะ ก็ พี่อ้อยก็เลย ถ่ายคลิปไว้ก่อนนะคะ แล้วพี่อ้อยจะอยู่ที่ บ้านนะคะ ที่บ้านที่ กระทุ่มแบนเนาะ จะอยู่ที่นั่น ประมาณสอง ถึงสามอาทิตย์นะคะ ก็จะกลับขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นห่วงต้นไม้นะคะ แล้วก็ ที่บ้านพี่สาวก็ ไม่มีใครอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขึ้นมานะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ พี่อ้อย ก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ